สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณยิ่งต่อการทันตสาธารณสุข ด้วยทรงเห็นว่าความเจ็บปวดของผู้ป่วยโรคฟันต้องได้รับการรักษาโดยทันตแพทย์เท่านั้น พระองค์ไม่เคยละเลยในความทุกข์ของพสกนิกรชาวไทย หากแต่ยังทรงเอาใจใส่ในทุกรายละเอียด และทรงเห็นว่าทันตสุขภาพที่ดีนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต และด้วยทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจที่ต่อเนื่องยาวนาน พระองค์จึงได้รับการถวายพระสมัญญานามว่า พระมารดาแห่งการทันตแพทย์ไทย เพื่อร่วมสืบสานพระราชปณิธานและเป็นอนุสรณ์สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวโรกาสครบรอบ100 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้จัดตั้งกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าขึ้น เพื่อส่งเสริมงานทันตสาธารณสุขต่างๆ ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสได้มีทันตสุขภาพที่ดี คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับพระกรุณาธิคุณล้นเกล้าจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์กองทุน และทรงประทานอนุญาตให้ ใช้ชื่อกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่า เมื่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงรับกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าอยู่ในพระราชูปถัมภ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 เป็นต้นมา กองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าได้ให้การสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสในด้านต่างๆ ทั้งการให้การรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ การให้บริการทางทันตกรรมแก่เด็กด้อยโอกาสและผู้ป่วยด้อยโอกาสยากจน การฟื้นฟูสภาพด้วยกระดูกขากรรไกรและใบหน้าประดิษฐ์แก่ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งต้องสูญเสียอวัยวะไป เนื่องจากอุบัติเหตุโรคมะเร็งและความพิการตั้งแต่กำเนิด การให้การรักษาทันตกรรมอย่างครบวงจรสำหรับผู้ป่วยเด็กพิการที่มีโรคทางระบบ เช่น เด็กพิการทางสมอง ผู้ป่วยเด็กออทิสติก ผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจ เป็นต้น
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้ารับการรักษา แล้วก็มีความภาคภูมิใจต่อสมเด็จย่า ที่ท่านอนุเคราะห์ และกรุณาธิคุณหนู ขอบคุณพี่ๆพยาบาล และก็คุณหมอที่ช่วยรักษาหนูมาตลอดจนหายขาด แล้วก็จนพูดได้นะคะ
ชาวบ้านมาแล้วก็ได้รับความสะดวกสบาย คือการบริการที่รวดเร็ว แล้วก็มีทางแพทย์หน่วยแพทย์ลงมาหลายท่านก็ได้รับความรวดเร็วขึ้น เพราะการที่ไปที่โรงพยาบาลนี้ต้องใช้เวลาบางครั้งไปแล้วต้องนั่งคอยเกือบเป็นวันอย่างนี้ แต่พอมานี้ก็ได้รับความสะดวก แล้วก็มีความเป็นกันเอง มีความเป็นกันเองสูง ทางฝ่ายต้อนรับ และก็ทางทันตแพทย์ที่มาช่วยบริการ ผมในนามของตัวแทนผู้ใช้บริการคือชาวบ้านและลูกบ้านของหมู่2ตำบลคลองทราย ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการบริการจากท่านอีกในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ
นับว่าการดำเนินงานกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าได้ส่งเสริมให้ผู้ด้อยโอกาสได้รับการดูแลทางด้านทันตสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตของคนกลุ่มนี้ให้ดีขึ้น นอกจากนี้ทางกองทุนได้เข้าไปมีส่วนในการสนับสนุนโครงการออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานและการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดสงขลาและผู้ป่วยด้อยโอกาสซึ่งอยู่ห่างไกลในต่างจังหวัดได้เข้าถึงบริการทันตกรรมได้อย่างทั่วถึง
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะทันตแพทย์ครับได้ให้การสนับสนุนทางด้านการขูดหินปูน การถอนฟันและก็บริการอื่นทางด้านเกี่ยวกับทันตกรรมครับ ซึ่งทำให้ความพึงพอใจในตัวของผม แล้วก็ชาวบ้านประชากรราษฎรมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยครับ
การให้บริการครั้งนี้นะคะ ทางประชาชนและก็ส่วนตัวดิฉันเองก็รู้สึกขอบคุณที่ได้รับบริการในครั้งนี้ค่ะบุตรหลานสองคนที่พามาวันนี้ค่ะเขามารับบริการถอนฟัน ก็เขาบอกว่าไม่เจ็บดี ไม่ปวดด้วยสบายกล้าที่จะถอนฟันนะคะก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ให้บริการในจุดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในปัจจุบันนี้บางทีผู้ป่วยก็ไม่สามารถที่จะมาหาเราได้ อาจจะอยู่ในที่ที่กันดารหรือว่าที่ห่างไกลจากพื้นที่นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นใน3จังหวัดภาคใต้นะฮะหรือในพื้นที่ที่ไกลๆจากในเมืองนะฮะ เราก็จำเป็นที่จะต้องจัดหาหน่วยทันตกรรม หรือหน่วยทันตแพทย์เข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือคนไข้เหล่านั้น ที่มีความจำเป็นเช่นคนไข้มีอาการของโรคฟันผุ หรือว่า มีเรื่องของโรคที่เป็นจำเป็นจะต้องให้การรักษานะฮะถ้าเราไม่สามารถที่จะให้การรักษาในพื้นที่ได้เราก็จะพาผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ย ส่งมารักษาที่โรงพยาบาลทันตกรรมได้ว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยเราก็ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกประทับใจนะฮะว่าเราเอาใจใส่เขา นะเราไม่ได้ละทิ้งเขานะฮะ สิ่งที่ให้การรักษาไปก็ทำให้เขามีสุขภาพช่องปากดีขึ้นนะฮะก็อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งของทันตแพทย์ หรือว่าจะเป็นของสถาบันก็แล้วแต่ ทั้งหมดนี้ผมต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละนะฮะมีจิตอาสาในสังคมทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะ ทำให้กองทุนเนี่ย เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่เข้าใจของประชาชนทั่วไป
สำหรับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ต้องการใช้บริการทางทันตกรรม สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลทันตกรรมได้2วิธี คือ การส่งต่อมาจากโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดภาคใต้ หรือติดต่อได้ด้วยตนเอง ที่ประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์